สารละลาย สารละลายคือสารเนื้อเดียวที่ไม่บริสุทธิ์ซึ่งเกิดจากสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป รวมตัวเป็นเนื้อเดียวกัน สามารถแบ่งส่วนประกอบได้สองส่วนคือ ตัวทำละลายและตัวละลาย โดยตัวทำละลายจะเป็นสารที่มีความสามารถในการทำให้สารอื่นละลายได้ โดยไม่ทำปฏิกิริยาเคมี และตัวละลายคือสารที่ถูกตัวทำละลายทำให้ละลายครับ ประเภทของสารละลาย 1. จำแนกตามสถานะของสารละลาย สารละลายของแข็ง เช่น นาก ทองเหลือง สารละลายของเหลว เช่น น้ำเกลือ น้ำเชื่อม สารละลายแก๊ส เช่น กลิ่นหอมในอากาศ 2. จำแนกตามปริมาณของตัวละลาย สารละลายอิ่มตัว คือสารละลายที่ตัวละลายไม่สามารถละลายได้อีกที่อุณหภูมิเดิมหรือปริมาณตัวทำละลายเท่าเดิม สารละลายไม่อิ่มตัว คือ สารละลายที่ตัวละลายยังสามารถละลายได้อีกที่อุณหภูมิเดิมหรือปริมาณตัวทำละลายเท่าเดิม 3. จำแนกตามความเข้มข้น สารละลายเข้มข้นเป็นสารละลายที่มีตัวละลายปริมาณมาก แต่ตัวทำละลายปริมาณน้อย สารละลายเจือจาง เป็นสารละลายที่มีตัวละลายปริมาณน้อย และตัวทำละลายปริมาณมาก ความเข้มข้นของสารละลาย ความเข้มข้นของสารละลายเป็นการบอกถึงอัตราส่วนปริมาณตัวถูกละลายกับปริมาณตัวทำละลายในสารละลาย 1:1 อัตราส่วนดังกล่าวจะมีได้สองลักษณะคือ ปริมาณของตัวถูกละลายในสารละลายทั้งหมด และปริมาณของตัวถูกละลายในตัวทำละลายทั้งหมด โดยจะมีหน่วยความเข้มข้นเป็นหน่วยที่ใช้บอกปริมาณของตัวถูกละลายและตัวทำละลายในสารละลายโดยทั่วๆไป หน่วยความเข้มข้นของสารละลายมักจะบอกเป็นปริมาณของตัวถูกละลายในสารละลายหน่วยต่างๆ ที่นิยมใช้กันในระดับนี้ได้แก่ 1. หน่วยร้อยละ เป็นหน่วยของความเข้มข้นที่แบ่งย่อยออกเป็น 3 ประเภท ได้แก่ ร้อยละมวลร้อยละโดยมวลต่อมวล เป็นหน่วยความเข้มข้นที่ใช้บอกมวลของตัวถูกละลายในสารละลาย 100 หน่วยมวลเดียวกัน ร้อยละปริมาตรต่อปริมาตร เป็นหน่วยที่ใช้บอกปริมาตรของตัวถูกละลายในสารละลาย 100 หน่วยปริมาตรเดียวกัน ร้อยละมวลต่อปริมาตร เป็นหน่วยที่ใช้บอกมวลของตัวถูกละลายในสารละลาย 100 หน่วยปริมาตร ของมวลและปริมาตรจะต้องสอดคล้องกันคือ ถ้ามวลเป็นกรัม ปริมาตรจะเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร หรือถ้ามวลเป็นกิโลกรัม ปริมาตรจะต้องเป็นลิตร จากหน่วยร้อยละของสารละลาย สามารถนำมาสรุปเป็นสูตรสำหรับการคำนวณหาร้อยละของสารละลายได้ดังนี้ เปอร์เซ็นต์โดยมวลเท่ากับมวลของตัวละลายหารมวลสารละลายคูณ 100 เปอร์เซ็นต์โดยปริมาตรเท่ากับ ปริมาตรของตัวละลายหารปริมาตรสารละลายคูณ 100 เปอร์เซ็นต์โดยมวลต่อปริมาตรเท่ากับมวลของตัวละลายส่วนปริมาตรสารละลายคูณ 100 แต่อย่างไรก็ตาม บางครั้งโจทย์อาจจะไม่กำหนดหน่วยร้อยละว่าเป็นประเภทใด โดยทั่วๆ ไปให้เข้าใจดังนี้ กรณีที่ 1 สารละลายของแข็งในของเหลวจะเป็นเปอร์เซ็นต์โดยมวลต่อปริมาตร กรณีที่ 2 สารละลายของของเหลวในของเหลวหรือก๊าซจะเป็นแบบเปอร์เซ็นต์โดยปริมาตร 2. หน่วยโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร หรือโมลาริตี้ เป็นหน่วยความเข้มข้นในระบบ SI ซึ่งสามารถใช้โมลต่อลิตรแทนได้ โดยหน่วยโมลลิตรนั้นเดิมเรียกว่าโมลาร์ ใช้สัญลักษณ์เป็นตัว M ใหญ่ ซึ่งโมลต่อลิตรเป็นหน่วยความเข้มข้นที่แสดงจำนวนโมลของตัวถูกละลายในสารละลาย 1 ลูกบาศก์เดซิเมตร 3. หน่วยโมลต่อกิโลกรัม หรือโมลาริตี้ เป็นหน่วยความเข้มข้นที่ใช้บอกจำนวนโมลของตัวถูกละลายที่มีอยู่ในตัวทำละลาย 1 กิโลกรัม หรือ 100 กรัม จึงมีหน่วยเป็นโมลต่อกิโลกรัม หรือเรียกว่าโมแลล ใช้สัญลักษณ์เป็นตัว m เล็ก 4. เศษส่วนโมล Mole fraction เป็นหน่วยความเข้มข้นของสารละลายอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งโดยทั่วไปมักจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว x โดยเศษส่วนโมลหมายถึงอัตราส่วนระหว่างจำนวนโมลของสารต่อจำนวนโมลของสารทั้งหมด เศษส่วนโมลของตัวทำละลายหมายถึงอัตราส่วนระหว่างจำนวนโมลของตัวทำละลายต่อจำนวนโมลของสารละลาย เศษส่วนโมลของตัวถูกละลายหมายถึงอัตราส่วนระหว่างจำนวนโมลของตัวถูกละลายต่อจำนวนโมลของสารละลาย ซึ่งสูตรแสดงความสัมพันธ์ของเศษส่วนโมลคือ เศษส่วนโมล A เท่ากับโมลของสาร A หารด้วยจำนวนโมลรวม และที่สำคัญคือเศษส่วนโมลของสารแต่ละชนิดจะต้องมีค่าน้อยกว่า 1 เสมอ ไม่ว่าจะเป็นสารละลายที่เกิดจากสารกี่ชนิดรวมกันก็ตาม ผลบวกของเศษส่วนโมลของสารทั้งหมดรวมกันจะต้องเป็น 1 เสมอครับ 5. ส่วนในล้านส่วน Part per million ใช้สัญลักษณ์ย่อว่า ppm เป็นหน่วยที่ใช้ในกรณีที่สารมีจำนวนน้อย น้อยได้แก่ หน่วยส่วนในล้านส่วนโดยมวลต่อมวลหมายถึงมวลต่อตัวถูกละลายที่มีอยู่ในสารละลาย 1 ล้านหน่วยมวลเดียวกัน เช่น mg ต่อ kg หรือไมโครกรัมต่อกิโลกรัม หน่วยส่วนในล้านส่วนโดยมวลต่อปริมาตรหมายถึง มวลของตัวถูกละลายที่มีอยู่ใน 1 ล้านหน่วยปริมาตร ขอบคุณครับ